แก้มหมูเด้งเริ่ม
เหมือนผิวหมูเด้งเลยอะ
แบมจะใช้ blush หัวโตของ 2P 2 สีมาผสมกันนะคะ เราจะลงไฮไลท์ไปก่อนทุกคนห้ามตกใจ อันนี้ขอชื่อว่าไฮไลท์หมูเด้งทุกคนดูดิ เขาจะมีความอมม่วงนิดนึงเหมือนผิวของหมูเด้ง หลังจากนั้นลงสีแดงอันนี้ Oh My Blush Dot เบอร์ 7 ทำการ tap ลงไป ทุกคนดูความผิวหมูเด้ง
<gasps> น่ารักมาก
จะใช้พับก็ได้หรือจะใช้นิ้วก็ได้นะคะ แต่ว่าแบมชอบใช้พับ
เฮ้ยทุกคนน่ารักอะ
น่ารักมาก ตั้งแต่ได้รู้จักกับคุณหมูเด้ง ความเครียดที่มีในชีวิตก็หายไป ที่มีแก้มเหมือนหนูแล้วน่ารักมากจริงๆอะคือมันแบบ
น่ารัก
pop up ขึ้นมาเลยอะขอแอบผสมหลังมือนิดนึง ผสมกันก็จะได้อย่างเงี้ยเลยอะจมูกนิดนึงน้อย
โอ้น่ารัก
สีนี้คือถูกต้องอะทวนสูตรอีกรอบไฮไลท์ของ 2P Original เบอร์4 dot เบอร์ 7
น่ารักอะ
โอ้คือยิ่งปัดยิ่งรู้สึกว่าน่ารัก ขอ extra 500 เข้าไปอีก ต้องเป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เท่านั้นนะทุกคนถึงจะผสมกับไฮไลท์สวย จริง ๆ แล้วเขาบอกว่าถ้าจะปัดแก้มชมพูที่ถูกต้องอะต้องใช้สีแดงแบบนี้ไม่ใช่สีชมพูนมทุกคน มันพอปขึ้นมาเลยจริงๆอะเหมือนผิวหมูเด้งเลยอะ
มัน
ทุกคนทุกคนไปตามเหอะ 2P Original